ภาคการเกษตรที่เราได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการเชิญชวนเกษตรกรครับหันมาวางแผนเพื่อที่จะปลูกพืชในชนิดต่างๆ ทดแทนการปลูกข้าวนาปลังในช่วงฤดูนี้เพื่อป้องกันภัยแล้งด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปดูกันเลย ซึ่งทางด้านของนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงครับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านก็ได้กล่าวนะครับว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนของทุกปีเลยจะเป็นช่วงหน้าแล้ง ซึ่งปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยก็มักจะมีปริมาณที่จำกัดครับ กรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้เชิญชวนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่สนใจนะครับหันมาปลูกพืชอื่นๆ ที่ใช้น้ำน้อยทดแทนข้าวในฤดูนาปลัง โดยเฉพาะในพื้นที่ชลประทานไม่ว่าจะเป็นนะครับพืชที่แนะนำก็จะมีถั่วเขียวถั่วเหลือง พริกแตงโมข้าวโพดหวานนะครับ
ครับ
พืชเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีอายุเก็บเกี่ยวไม่เกิน 120 วัน
อืม
โดยเฉลี่ยการปลูกข้าวพื้นที่ 1 ไร่ จะใช้น้ำอยู่ที่ปริมาณ 1,200 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตร ต่อฤดูการผลิตนะครับ
ครับ
ในขณะที่พืชน้ำน้อยก็จะใช้น้ำเพียงประมาณไร่ละ 300 ถึง 800 ลูกบาศก์เมตรต่อฤดูการผลิตเท่านั้นเอง
อา ครับแล้วเขาก็แนะนำด้วยนะครับว่าในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยก่อนที่เกษตรกรจะปลูกพืชผักอะไรเนี่ยนะครับควรที่จะมีการวางแผนการผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดก่อนเริ่มปลูกเสมอตลอดจนประเมินความพร้อมของสภาพพื้นที่และศักยภาพในการผลิตของเกษตรกรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปริมาณตามที่เหมาะสมและเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับอย่างในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกโอ๊ยจะกลัวทำไมหน้าแล้งเพราะว่ามีเขื่อนอย่างเขื่อนสิริกิติ์แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสสัมภาษณ์ทางด้านของผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ในรายการ
อืม
NT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะท่านก็ยืนยันมาแล้วว่าโหตอนนี้เนี่ยในเขื่อนสิริกิติ์น้ำน้อยมากนะครับไม่เพียงพอต่อด้านการเกษตรนะฮะก็คือเป็นการรักษาสมดุลในธรรมชาติรวมถึงเพื่อการอุปโภคบริโภคด้วย
อืม ครับ